สวัสดีค่ะอยู่ช่องน้องเพื่อนเองยูเขาเนี่ยจะมา เล่นเกมอะไรดี ดีคะแม่เกมอะไรคะแม่ เกมอะไรคะแม่ อ่ะแม่ไม่ตอบ เกมอย่างนั้นก็เปิดอันนี้ก่อนนะคะ มาเปลี่ยนเป็นตัวดี ก็คือจะเล่นเกม ยาย่า ยาย่า โยนี่แหละเนี่ยคือเกมมันเนี้ย ไปหาใน TikTok ก่อน
ผิวหมองคล้ำแห้งกร้าน
โอ้โห นี่คือกดใจเรื่อยๆนะคะ โอ้โหแม่ เหลืออีกหนึ่งคนเหลืออีกหนึ่งคนไปกดติดตามก่อนไปกดใจก่อน
ไข่ที่เซไข่ที่เซเว่นกิน
นี่นะคะ
ไข่ที่เซเว่นกินคู่กับอะไรก็อร่อยไข่ที่
ครบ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 ยัง มันก็แบบเป็นความสนุก ก็คือ เกมนี้เลยนะคะ เกมนี้นะคะ
เดี๋ยววันนี้จะมาสอนโหลดเกม YoYa Time นะทุกคนซึ่ง
ยูเยทีมนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูใหม่นะคะ
มันง่ายมาก ใครที่ใช้ iPad iPhone นะทุกคนก็ search ค้นหาใน
นี่เราใช้ iPad iPhone
App Store คำว่า YoYa Time แล้วจะขึ้นมาเป็นหน้าปกแบบนี้ทุกคนก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย
นี่นะคะเกมนี้นะคะ ที่เรา โหลดมานะคะ ให้ดูนะคะ เกมนี้นะคะ คือแบบนี้นะคะ ดูแยกถู พอเราพิมพ์ชื่อให้เวลาพิมพ์นะคะ พอพิมพ์เสร็จแล้วเราก็ ค่ะจะเป็น จะมีหน้าจอแบบนี้นะคะ เริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ เอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบ แค่เอาให้สี่สิบพอนะคะ อืม มีเวลาแค่นี้ ก็คือ นะคะ
เลย
ก็ปี
ฉันไม่มีวันใส่ชุดเหยๆพวกนี้ไปเดทแน่
นี่ค่ะ คือเกมนี้นะคะโยย่าถาม เราจะไม่เอาให้ทุกคนรู้ว่าเราเล่นเกมอะไรนะคะ เราจะเอาให้ดูนะคะ มามีดูหนังอีกแล้วหนังอะไร นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึก อยู่ย่าถาม ลืมคำว่าลืม เป็นน้ำจอแบบนี้ นะคะ เริ่มเวกด เราสร้างเมืองได้สามเมืองแล้ว เขาให้สร้างเมืองฟรีด้วยนะคะ นี่ค่ะ กดมาที่หน้าจอแบบนี้สามารถเลื่อนไปไหนได้นะคะ เราสร้างเมืองอัน เอ่มก็คือที่เทศบาลแล้วก็ บ้านก็บ้านแล้วก็หนึ่งค่ะ ทำยังไง จากแรกกดไปที่ขวานนะคะเห็นขวานไหมขอนี่แหละ กดปึ๊บ แล้วก็กดคำว่า กากบาทเอ้ย กด ตรงนี้ แล้วก็หาเลือกจุดสมมติว่าเราเลือกจุดตรงนี้นะ นี่ก็จะขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะเลือกอันไหนสมมติว่าเราจะ เลือกอันนี้นะคะ เราจะเลือกเป็น อืม ก็หากันนะคะ เราจะไม่เลือกค่ะ อืม ถ้าจะเลือกเป็นอันนี้ ยากกันอันนี้ได้ มีให้เลือกเหรอคะ เราที่อื่นดีกว่า ที่นี่ไม่เหมาะ อืม เอา ฉันว่าจะเอา ก็จะไปที่เดิมเราจะเอาแมคโดนัลล์นะคะ ไม่ค่ะเราอย่าเพิ่งกดนะคะกดไปที่บ้านนะคะ เรากดไปที่บ้านเราจะเรียกว่า เอาแมคโดนัลล์ชั้นสองนะคะ ก็คือ ไปกดอันนี้ใหม่นะคะก็กด เลือกอันนี้ใหม่นะคะ เลือกเป็นแบบบ้านๆเอาแบบนี้นะคะ ก่อนไปเลย เราจะมาหลังให้นะคะก็คือถ้าเราอยากได้คนแบบนี้ค่ะคนสวยๆมันแล้วนะคะนี่คือชื่ออะไรนะคะ นี่นะคะ พอผ่อนเสียงแล้ว เสียงไม่ได้ โอเคอันนี้ที่ผ่อนเสียงนะคะ ใช่ นะคะ ก็คืออันนี้คนนะคะเราทำไปแล้ว นี่นะคะ คนนี้ก็คือตัวละครเราเองนะคะก็คือ เราจะเอาไว้แบบนี้นะคะ เอิ่ม อันนี้ ตัว อันนี้เรา อืม คือนี้เรานี้ไม่บอกชื่อนะคะ เอานี้ครับ เราชื่อเราชื่อเอมมี่กันนะคะสมชายคนนี้ชื่อเอิ่ม ชื่อ เอิ่ม ชื่อ ชื่อเอสนะคะชื่อเอส ชื่อเอสนะคะส่วนผู้หญิงคนนี้ก็จะเป็นผู้หญิง ผมแดงเขาชื่อว่า เอิ่ม เอฟ เอฟ บึงนะคะเอ้ยไม่เอาดีกว่า เขาชื่อว่า ใบไม้นะคะใบไม้ เอิ่มส่วนเราชื่อมี่คนนี้ชื่อเอ็มนะคะ เอ็มก็เปลี่ยนชื่อดีกว่าให้เขาชื่อง่ายๆก็คือชื่อบัคนะคะบัคนะคะแล้วส่วนชื่อใบไม้ นี่นะคะ สวยไหมทำตัวละครเอง มันจะมาบอกอายุนะคะ วันนี้อายุ สิบ ไม่ใช่สิบเอ็ด สิบ คนนี้อายุสิบเก้า อายุสิบเก้าเราใช้ปากกานะคะมันจะไม่ค่อยถนัดแบบ เขียนแบบเขียนแบบนี้นะคะมันจะเบี้ยวเลยค่ะเพราะในเกมนี้มันซูมไม่ได้นะคะ ในแบบไอ้เกมนี้ซูมไม่ได้เราอยากให้มันซูมได้แต่มันซูมไม่ได้เราเขียนอย่างนี้ไปก่อน นี่ก็อายุสิบเก้า ส่วนคนนี้อายุยี่สิบ นี่คำว่าน้องนะคะ น้องพี่ คนนี้เขาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะคนนี้เขาจะเป็น เอ่ม น้องกลางคน ส่วนคนนี้น้องกลางไม่มีน้องเล็กนะคะ โตสูงเท่ากันนะคะคนนี้พี่โตสุดนะคะ เราแนะนำเรียบร้อยเราจะมาเล่นให้ดูกันนะคะ กดไปที่บ้านนะคะ แล้วก็หา คือเราเอาบ้านหลังนี้นะคะ คือเราชอบมากบ้านหลังเนี้ย เราสร้างมาแล้ว เราไม่สบายนะคะวันนี้เราจะไปหาเราไปหาหมอมาแล้วค่ะ อืมก็คือแบบ ก็คือ พี่สาวนอนข้างบนนะคะ พี่สาวนอนบนนะคะ ก็คือ คือปิ้งย่างกันอยู่นะคะ อ๋อมีอันนี้มีของนี่อีกด้วยนะคะ ที่จริงว่าเราจะแบบเก็บเพียงเดียวเราจะไม่ไป นี่การต่อ อี พี ที่สองนะคะ นี่นะคะ อ่ะเราจะมาเริ่มเล่นละครกันนะคะ ละคร เรื่อง เรื่อง ครอบครัว สามพี่น้องกันนะคะครอบครัว สามพี่น้อง อ่ะเริ่มแรก เราจะเอาเสียงใหม่นะคะเราขอทดลองเสียงที่หนึ่งนี่คือ เสียงที่หนึ่ง อ้าวสวัสดีเสียงที่สอง สวัสดี เราจะเลือกเสียงที่สองหนึ่งนะ อ้าวสวัสดี ทุกคนที่มาดูคลิปเรานะคะ เราก็คือ อ้าวพี่ชาย นี่ ทำกับข้าวให้กินได้ไหม อยากลองฝีมืออ่ะ ไม่อ่ะไม่อยากทำกับข้าวให้กินอ่ะขี้เกียจทำให้อ่ะ เอ้าทำไมพูดกันแบบนี้อ่ะไปให้พี่สาวเลย พี่พี่ พี่พี่พี่ ขึ้นบันไดเลย พี่ พี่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  พี่ เอ้ย เอามาดิ พี่จ๋า พี่จ๋า อะไรหร อืม หนูหิวข้าวพี่ทำให้หนูกินได้ไหม ได้ สิ เดี๋ยวทำให้กิน พวกคุณเสียงจะเราอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ เสียงตอนแรกก็จะเป็นเสียงแบบนี้นะแต่เสียงตอนที่สองก็จะเป็นอย่าง อื่นนะคะ อ้าวพี่ทำกับข้าวให้หนูกินนะคะได้เลยพี่ทำให้กิน เราจะมีเสียงไอนะคะว่ามันไม่สบายนะคะ อืม หนูจะนั่งรอแถวนี้นะคะ หนู หนูหิวข้าวเหรอคะ เอาว่าขอโทษนะแม่เราก็คือ เฮ้ยซูมได้เหรอ ก็คือแม่เรา ดูหนังนะคะหนังทองดีประการ ประการอะไรวะ ประการแสงอะไรกันไม่รู้คือก็คือเราก็ดูด้วยนะคะ คือผมมาเริ่มกันต่อค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูไปนั่งรอก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูไปข้างล่างนะคะ หนูนั่งดูโทรศัพท์ พักนะคะ มามีเปิดแอร์อีกแล้ว ก็คือนะคะ เอ้ย ก็คือมือจะไม่นิ่งนะคะเพราะมือใช้ปากกาอยู่นะคะ ได้ที่ทำให้ มาเริ่มกันเลยนะคะฉี่มือ พี่เขาฉี่มือพี่บีแล้วคอน้อง ก็คือมาดูกันมาเริ่มกันเลย ต้มไก่กัน กินต้มไก่ ที่จะอบไว้ค่ะ คือให้น้องกินอย่างอร่อยอร่อยหวังว่าน้องจะชอบนะอุ๊ยเอามันฝรั่งดีกว่าเหลือให้อันเดียว น้องชอบมันฝรั่ง อยู่ ถ้าน้องไม่ชอบน้องก็จะไม่ซื้อมาแล้ว หั่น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 เอ้า กว่าจะหั่นได้เป็นมือแต่ละมือนี่เลย ถุงที่ให้เวลากับการฝึกฝนเนี่ย หั่นหั่นหั่น นี่หั่นหั่นหั่น ใส่ในนี้ให้น้องค่ะ ก็คือ ใส่ในไก่ดีกว่า ให้น้องกิน อุ๊ยอาหาร เอ้ยนี่น้องชาย พี่ฝากซื้ออาหารหน่อยได้ไหม อาหารอะไรอาหารอะไรหรอ อาหารตาม ตามที่บอกได้เลยเดี๋ยวผมไปซื้อมาให้ เอ้าขอบคุณนะน้องชาย น้องชาย ไปซื้อให้พี่มา โอ้ยไปซื้อให้พี่มาได้เลยครับ ตามที่บอกนะโอเคครับ พี่จะนั่งรอไก่สุกแล้วนะโอเคครับ
คนคนนั้นนะก็ดีไปหมดทุกอย่างเลย ก็อาจจะเป็นแค่คนธรรมดานี่แหละ ดูดีบ้างไม่ดีบ้างปนปนกันไป แต่ใจเราชอบอะ เราชอบนะ
มาซื้อกันดีกว่า
เราไม่ได้คาดหวังเป็นแฟนกับ
โอเคครับ
เพื่อนกันหรอก
ขอลองเสร็จแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ไม่ซื้ออะไรก็ไม่แล้วขาดทุนแทบตาย เพื่อพี่สาวอ่ะ มันทำได้แล้ว ตลก นี่ฉันโสดนะ ต่อให้พี่สาวจะไม่มีของกินเราก็หาตังค์ซื้อได้ แอะแอะเหม็น ไปซื้อขอโทษด้วยนะคะ อืม เราพี่จะเอาอะไรเอาไข่ ไข่ เอาไข่สองฟอง แล้วก็เอา เวียน เวียนใส่ไม่ได้ โอเคไปดูดีกว่า เกลียม แล้วก็เอา เอาเป็น ไส้กรอกหมูแดง ไส้กรอกหมูแดงใส่ไม่ได้ก็
มาดูแลเธอ ใจเธอให้ดี ดูแลเธอให้
แล้วก็ อืม มะม่วง แค่นี้แหละ เอาแอปเปิ้ลนี่สักลูกนึง โอเคเอาแครอท ใช่ค่ะโอเคเอาแค่นี้ไม่ต้องคิดตังค์เลย เข้าบ้านผิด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 ครั้งแรกเนี่ย ตื่นเต้นหมดเข้าบ้านผิดไม่สนลูกใคร โคตรตื่นเต้นเลย มาเริ่มกันต่อ มา แม่แม่แม่ แม่แม่ โอ้ยพี่อ่ะ ผมก็ไปซื้อมาให้แล้วเนี่ย จนตังค์หมดก็ตังค์ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย อ๋อก็พี่ก็จ่ายให้ กี่บาทหรอ ทั้งหมด ประมาณสองร้อยกว่าบาทเนี่ย ถ้าที่ผมจำได้ก็ สองร้อยแปดสิบสองร้อยเก้าสิบเนี่ย อุ้ยทำไมแพงจังซื้อแค่นี้เอง เอ้า ก็ช่วงนี้เขาเพิ่มราคามาไงพี่พี่ยังไม่รู้อีกเหรอ เฮ้ย โอ้ยพี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะ พี่ก็ขอโทษนะ บายไปทำกันต่อ แม่ ป่าปีก็ไม่อยู่ป่าป่าก็ไม่อยู่ป่าป่าก็ไปทำงาน
เอ๊ะ บอกว่าอย่าลักกินน้ำเย็น
เอาไม่ได้รักกินน้ำเย็นแม่เราแค่ไม่ลูกกิน อืม เรียนก้อนหมกใหญ่เลยนะ เอามันได้ยังไงนี่ อือหือแครอท แครอทอะไรดี แครอทมาใส่ก่อน เออเอาไข่พอดีเลย ไข่มาต่อ ตะไคร้ สวยเอาไปต้ม กินก่อน สับสับให้มันเป็นน่องแบบนี้ เอาไปอบ หมูไม่อบไม่ไม่ไม่ โอเค เสร็จแล้วมา เอาจานให้เบบี อ่ะฮะจบแล้วนะคะ อี พี ครั้งที่หนึ่งต่อไปครั้งที่สองนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ